เลิกทำ5สิ่งนี้ชีวิตดีขึ้นทันทีค่ะ หลายคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น พี่หมูเชื่อว่าทุกคนต้องการแบบนั้นค่ะ อยากจะให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆวัน แต่บางครั้งการที่เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ เจอเพื่อนแบบเดิมๆ ปฏิบัติต่อผู้คนที่มาพบปะกับเราแบบเดิม ก็อาจจะทำให้ชีวิตเราเป็นแบบเดิมนะคะ เลิกทำ5สิ่งนี้ชีวิตดีขึ้นทันทีค่ะ เรื่องแรกนะคะ หยุดสนใจคำพูดของคนอื่นค่ะ บางครั้งคำพูดคนอื่นคือยาพิษนะคะ ที่ ฟังแล้วเนี่ยนะคะ มากระทบความรู้สึกเรา กระทบจิตใจเรา กระทบแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าไปเลยก็ได้ หรือรู้สึกซึมเศร้า รู้สึกไปต่อไม่ได้ รู้สึกสูญเสียความมั่นใจของตนเองก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกเรื่องแรก เลิกสนใจคำพูดของคนอื่นค่ะ ถ้าคุณทำได้ คุณไปต่อได้แน่นอนค่ะ เรื่องที่2นะคะ ลืมอดีตค่ะ อย่ายึดติดกับอดีต หลายครั้งค่ะ เราเฝ้านึกถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาในอดีต เรื่องราวที่เราเจ็บปวด เรื่องราวที่เราขมขื่น เรื่องราวที่เราไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน แล้วเราก็ยึดติดอยู่ค่ะว่า อดีตทำให้เราเนี่ยดีกว่านี้ไม่ได้ อดีตทำให้เราเจ็บปวด อดีตทำให้เราไปต่อไม่ได้ค่ะ ใครที่ยังยึดติดอยู่กับอดีตแน่นอนค่ะว่าคุณจะจมปลักอยู่กับความคิดแบบเดิมๆ ซึมเศร้าแบบเดิม เจ็บปวดแบบเดิม และไปต่อไม่ได้นะคะ อดีตมันก็คืออดีตค่ะ เรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ขอให้เราจดจำแค่ว่าเราใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไร แค่นั้นก็พอค่ะ เรื่องที่3นะคะ อาจจะต้องเลิกคบหรือเลิกคบไปเลยค่ะ กับเพื่อนที่แย่ๆ หรือกับเพื่อนที่มีพลังงานลบๆ เพราะเมื่อไหร่ที่เราอยากจะไปข้างหน้า แต่เราต้องเจอคนที่มีพลังงานลบ หรือเราจำเป็นต้องไปให้คำปรึกษากับคนที่มีพลังงานลบๆ บ่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานลบไปด้วยค่ะ ความรู้สึกที่จะมีพลังงานบวก ความรู้สึกที่จะเติมเต็มตัวเองด้วยพลังงานบวกๆ อาจจะต้องใช้ไปกับเพื่อนที่มีพลังงานลบๆ ถ้าเราเจอแบบนี้ซ้ำๆค่ะ ชีวิตเราก็หยุดอยู่กับที่นะคะ ไปไหนต่อไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องที่4ที่คุณต้องเลิกค่ะ เลิกเสพข่าวลบ หรือข่าวที่มันเป็นความโชคร้าย ความเครียด ในทุกๆวันค่ะ เราอาจจะดูข่าวแล้วเราเจอพลังงานลบๆ หรือข่าวลบๆ ข่าวอาชญากรรมค่ะ ถ้าเราเจอบ่อยๆ ซ้ำๆ บางครั้งค่ะ จิตใต้สำนึกเราอาจจะคิดว่าเราชอบ และอาจจะพาเราไปพบเจอเรื่องราวแบบนั้นก็เป็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกที่4 คุณควรเลิกนะคะ เรื่องราวที่5ค่ะ อย่าเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับใคร ชีวิตของคุณเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นในโลกใบนี้ค่ะ ขอให้คุณดีที่สุดในแบบของคุณก็พอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องราวของคุณเอง หรือสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ คุณดีขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองในทุกๆวันค่ะ ขอให้คุณดีขึ้นในทุกๆวัน โดยเปรียบกับเมื่อวานในเรื่องราวของคุณเองก็พอค่ะ พัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครค่ะ คุณเป็นหนึ่งในคนที่สุดยอดในโลกใบนี้อยู่แล้วค่ะ ใครตั้งใจจะเลิกทำ5สิ่งนี้เพื่อชีวิตดีขึ้น พิมพ์มาหน่อยค่ะว่าพร้อมจะเลิกทำค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ